เอาเขียนก่อน
สวัสดีค่ะ
เออเบิ่งเพิ่นแนมเออ
อุ้มก็นั่งท่านี้บ่ล่ะบ่บ่งอแงเนาะนั่งท่านี้เนาะ
อุ้ยคือขี้ร้ายแท้นั่นน่ะฮะ อีหยังคือขี้ร้ายแท้
ก็นอนง่ายนะแม่เพิ่นคืออยากให้เพิ่นนอนน่ะเนาะเออ
คือไผวะคือไผวะ
มันจังสิเอาเพิ่นนอนนี่เพิ่นจะงอแงแล้วตัว
คือไผ
คือพ่อใหญ่
เนาะ
คือพ่อใหญ่คง
แม่น
หน้าตา
นี่ค่ะอุ้มแบบนี้
เออโอ้ย
พ่อใหญ่พงน้อย
ยิ้ม เหมือน
เออ
อารมณ์ดีนะ
เหมือนใครวะอารมณ์ดีแท้
อืม แต่ว่าเพิ่งนอนตื่น
บอก
แต่ผิวอะไรนะผิวผิว
เอา คือแรงแท้บาดนี้เออ
ผิวผิวผิวแทน
มันคือสีแทน
ขาวค่ะ
จ้า อุ๊ยอุ๊ย
ไปทางคุณยายเนาะ
กล้องคือหลายแท้สิว่าล่ะ
ไม่เหมือนแม่นะไปทางคุณยาย
อือฮึ
เขินไหมลูกเขินไหม
เออแม่มันก็
เออแบบนี้แหละ
แบบนี้บ่
ดำแต่ ยังน้อยก็
ผิวแบบนี้แหละ
ก็ได้สีแม่แหละเนาะ
เดี๋ยวขาวเอง
มักเลย
เดี๋ยวจะหาเอง
สีนินบ่
ชี้นี่เหรอลูก
ใหญ่มากเขาก็
ดำมักว่าดำกาหายากเนาะลูกเนาะ <laughs>
เดี๋ยวโตเป็นสาวก็ขาวเอง
ดำมักว่าดำกาหายากเด้
ดำกาหายาก
เออ
อะไรเนาะ
คนดีนะคะคือโตมาเขาจะขาวเอง
ตั้งชื่อแกงเนี่ย เดี๋ยวลองอุ้มมันดู
อ่ะยายลองอุ้ม
โอ้ยแม่ดาอยากอุ้มสี่กว่า
เนี่ย ยายลองอุ้มดูสิว่าจะร้องไหมเอ่ย
เออ อือ
อย่าร้องนะลูกนะ
ปกติก็ไม่ร้องดิ
อย่าร้องนะลูกนะ
นี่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 แม่ดาเดี๋ยวจะเสือ
โอ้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 
จึ๊
อ่าทำแทนเขาไม่ได้นะจะบอกให้
ทำยังไงก็ไม่เหมือน
นะ
แม่ดาอยากอุ้ม
ไม่มีปัญญาด้วย
ยามานี่มานี่เออเอ้ย แบบอยู่บ้านนี่
สวัสดีค่ะ
คุณนะคุณนะสวัสดีค่ะคุณนะคุณหันไปทางแม่เพิ่นคุณนะคุณเดียวคุณนะ
สวัสดีค่ะ ยิ้ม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 
ยิ
จ้าสิ้แนมเบิ่งไผสิเอาป้าอุ้ม
มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
วันนี้หนูตกใจเจอกล้องเยอะ
ป้า เบิ่งแต่คลิปแรกอยู่ว่าคือบ่กนผมไฟวะ
เออ
ผมตั้งอ้าวไปหาป้าเร็ว
เอาเบะเบะ
โอ้โอ้จะเบะแล้วเบะแล้วเบะแล้วบัดนี้
เบะ
แม่นยังวะ
ตอนนี้กี่เดือนนะ
จะสามเดือนยี่สิบนี่ก็สามเดือน
ใกล้สามเดือน อืม
คนผู้น้อย เอาเอาเอาสิเบะ
พูดหน่อย เบะแล้วเบะแล้วอ้าว
หันหน้าออกป้าหันหน้าออก คนน้อยมันแข็ง หันหน้าออกเอาไหมเอาไหมตั้งท่าไหม
ตั้งค่าไหม
ตั้งท่าไหม
ตั้งท่าไม่อาจะอาจริงจา
โอ้ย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 
<laughs> อะไร ตอนอ่าลุง <laughs>
อย่างเนาะป้าแตนบานนี้เนาะ
โอ้ย
นั่งนั่ง
อ่าป้าสวนผักอ่าทำอะไรเนาะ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 
ตื่นกล้อง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้คนคนเบิ่งหลายบ่เออเออคนเบิ่งหลาย
หนูหนู
<laughs> ต้องต้องให้อ่าลุงช่างถึงจะอยู่ยิ้มแป้นเลย
ให้หาแม่
เอ้ย
เออ
อยากนม
การมือแห้งก็ไปสร้างอีกวัน
<laughs>
เอาให้แล้วให้แล้วบาดทีนี้
หิวนมหิวนม
เอากินก่อนกินก่อน
เช้าละเช้าละเช้าละ
โอ้ยบรรยากาศดีนะ
เขาบ่เคยอุ้มแบบนี้เถื่อนะ
ตื่นมือเมื่อกี้
อุ้มหันหน้าออก
อันเอาใช่ไหม
ตื่นนอน
โอเคโอเคโอเค เอ
ดึงดึงดึง
้ย
เออ
ดึงดึงดึง
เบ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 
เอาจุกหลอกมาเลย
เบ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 
หืม อ๋อจุกแล้ว
อันนี้เลยเออ
โอ้โอ้โอ้ <laughs>
เอาเลยเลย
เรียบร้อย
เออน้องหิวนม
อืม
เออเอาดูเลย
เอออยากไปหาแม่
เอา บ่เอาบาดนี้
อยากไปหาแม่
เอาไหมลูก เอาไหม เอาไหมลูก อืม คุณตื่นนอนด้วย
อะไรอะไร
คนสมัยใหม่ดูนมปลอมนะ
<laughs>
นี่ดาใส่แขวปลอมเลย
จริงจริง
เดี๋ยวจะตกแล้วนะ
ระวัง
เออ
บ่มีแนวอันนั้นเนาะ
ระวัง
โอ้แบบนี้ก็สบายเนาะ
มีสาย
บ่มีให้
อืม
อืมให้แล้วก็ยัดโต
อยากกินนมบ่เลย
อ่าเห็นเห็นฝรั่งอ่านั่งคู่กันแล้วดึงอ่าหัวนม อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องบอกจะต้องเจอหัวนมปลอมนมปลอมมันจะต้องติดเหลืองติดแดงเด้อเขาสิบอกให้
จุกป้อมจุก
ว่า จุกปลอมเออจุกปลอมนะคะก็ดึง
ดื้อ
อ่า
เอาว่าละตัวสิเฮีย
<laughs>
เสียงดังอยู่ก็ลืมข้าว
โอ้ยิ้มแล้วยิ้มแล้วโอ้เบแล้วเบแล้ว
ยิ้มแล้ว เออยิ้มแล้วนั่น
ป้าอุ้มแล้วเหมือนเลยนะป้า
เออ
เบกขี้ลายว่ะ เบกขี้ลายว่ะ เบกขี้ลายค่ะว่ะ
โอ้ยอะไรกันเนาะ
เบกขี้ลายค่ะ เบกขี้ลายค่ะ
เออเขาลุมอะไรกันเนาะ
เบกคือเบกขี้ลาย
แอมแต่แม่เพิ่น
คือเบกขี้ลายแท้
ลุงพงษ์นี่เป็นอะไรเป็นตาเหรอ
ฮะ อืม
เหมือนคุณเหมือนคุณตา
คนเขาว่า คนตาต้องต้องตัดเล่มๆจังซี่นะ
โอ้เอาอีกแล้วป้าสวนผักเอาอีกแล้ว
โอ้ย
อืมอืมอืม
โอ้ ย
โอ้ยบาดทีนี้
อีเหมีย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 
แม่นหยังเนาะบาดนี้เนาะ
เออ
อะไร
เอ้ยให้หาแม่ใหญ่ละบาดนี้ฮะ
เออ
เอาใครนี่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 เบ้
โอ ยทำไมเหมือนแท้เนาะทำไมเหมือนแท้เนาะ
แล้วแล้วแล้ว
เอาไหมเอาเลย
เอา
ไม่เอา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 
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
ไม่เอาไม่เอา
กินนม
กินนมเอากินนม
อยากกินนมเหรอ
เอานมมาแล้วมา นี่เด้ดิอันนี้
หิวนมหิวนม
เอาไปไป
ป้าสวนผักป้อนดูสิ
ว่านางและให้
ท่านนอนมารังรุด
<laughs>
นอนมาแล้ว
ฟังเพลงลงม้อยไปม้อยไป
เพิ่งตื่น
โอ้หิวนมนะคะ อือหือ
เดี๋ยวย่างข้าวปลาจะ บางอย่างเขาจะเขาได้บ้าง
เออ
โอ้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 
ไม่เหมือนค่ะ
นี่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 
ผิดมือผิดมือ
ไม่เหมือนแล้วไม่เหมือนแล้ว
เอาลูกกินเร็วกินกินเออ อืมก็แล้วไม่ปลาเลย
คอยจะแปลกไม่คอยไม่ได้จะยินเสียงเล็กน้อยหายแล้วถ้ามาเต็มจุกบ่
เอาหัวเถิงอีกจังน้อยเด้เอาหัวเถิงหนูจังน้อยเด้
บ่
เอา
พอแล้วอุ่นใจได้ยินเสียงเล็กน้อยหายนะ
เออ
เออนี่ไงลูกนี่ไงนี่ไง
คุณใจเฮ็ดหยังบาด
นะมันมันเกิดมันเกิด
จ้าจ้า
อืม
เมื่อคล้ายๆว่าเด็กน้อยหายแล้วมันดีใจอุ่นใจได้ยินเสียงเล็กน้อยหาย
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงดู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  หาย อืม
แบบว่าเปลี่ยนมือก็เลยไม่ชิน
อืม
กินกินแล้ว กินยัง
กินนมแล้ว
ที่ดันออกไป
อืมที่เป็นบางอย่าง
ไม่เดี๋ยวบางนาอีกบาท
อืม
เก็บบางนาว่านก
<laughs> ยายไปเลยยาย
เดี๋ยวบางนาเลยคือบ่คุ้นคุณใช่ปะ
อืม
คือบ่คุ้นไผนอ
บ่เคยเห็นเลยว่า
คือบ่คุ้นไผนอคือบ่คุ้นไผนอ
คุณไทยนอพวก
โอ้
ไม่สวยเลยไม่สวยเลยอืม
โอ้ยโอ้ยจะมันขี้ไห้เว้ย จะมันขี้ไห้เว้ย
ไม่สวยเลยจับปิกปิกเลย
โคตรพ่อแล้วจะมันขี้ไห้เว้ย
ห่อนห้า
ย่อ ถ้าอยากเอาพ้นมาขี้ไห้ก็ได้ก็เรียกเนี่ย
อืม
โอ
เดี๋ยวก็
้
เบะอีกฟังแล้วก็เบะอีก
แล้วก็เบะอีกแล้วก็เบะอีกอยู่ แล้วก็เบะอีกอยู่
อ้าวอีกแล้ว
เยอะ
อืม
ทำไมเจ้าได้เลย
ล้างแล้ว
เอา
เอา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 
คืออันนั้นเด้อ
อืม
เอา เฮ้ยน่า ให้น่าดำแดง
เออได้แต่เหลียงโอ้ลูกเป็นอะไร
เอาแล้วเอาแล้ว
จริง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 
เอ๊ะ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 นุ่มเอ๊ะนุ่มเอ๊ะนุ่ม
อ่ะเพื่อนมัน
อืมเอ๊ะนุ่ม
จริงจริงจริง
กินสองดูดสองเทื่อก็แอะนมออกเลย
อืม
เออเละเลย
มันห่อน
<laughs> เห็นหน้าป้าเตือนปาก
ฮะถ้าแลนว่ามันคือว่าคนผมมันกินเกลี้ยงแล้วมันหน้าห่อนนี่ให้ไปโกน
โอ้ยนี่เป็นโค้ดเพิ่งสีเศร้า
เอ้า
เป็นโค้ดเพิ่งสีเศร้า
เบิ่งคัก โกนออกพอนิดหน่อยเข้ามาโกนผมไฟมันจังเวลาใหญ่เห็นมามันยังแข็งแรง
อืม
ยัง
แม่น
แม่น
บ่หยอด
มาแล้วเขาที่อันนี้พัน
เบิ่งคักๆหูแล้วว่าคือ สีเล็มๆไป
คือยาย
เหมือนย่าฟ้า คือแม่มันเหรอเจ้าไปเห็นตอนแม่มันยังหน่อยเนาะ
บ่
ตอนแม่มันเป็นนักเรียนอยู่คือกับตอนแม่มันเหรอ ผิวยังสิแหละ
คือของกัน
มันจะคือยังแม่เจ้าก็สั้นหาเปล่า
คือพ่อใหญ่มันถึงหน้าตาคือพ่อ
เอา
บ่
ใหญ่ปุ๊บคือพ่อใหญ่
เออ
อืม
กับคุณเพชร
แล้วบ่เห็นบ่ลุงพงษ์
มันเป็นตาผม
คือแต่พงเพชรนั่นคือว่า
อืม
ผมเป็นอะไรไม่ที่เรามาถึง
บีบไปดูอาบน้ำบีบมันดูนี่
เออ
ให้มันขึ้นเนี่ยนี่
บีบ
ก็
ดัง
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบคุณค่ะ
ถ้าแมบได้ไผเขามีแต่คนต้องโดงทั้งหมด ฮะ